อืม
ละลายออกจากปากเอ้ยเขาเรียกว่ากระดูกเนาะช็อตเด็ด
อืม
พี่น้อง สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็ มาเฮ็ดเมนูไอ้ พริกแกงใต้จ้ะพี่น้องผัดพริกแกงใต้จ้ะพี่น้อง คากินะจ๊ะพี่น้องจ๋าอันนี้คือต้ม ต้มเบิดมือจ้ะพี่น้อง
ต้มเปื่อยแล้ว
แมนจ้ะพี่น้อง
อ่าวัตถุ
ละลายในปาก
วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับ
วัตถุดิบก็มี คากิ
คากิหมู
ต้นหอมผักชีเนาะแล้วก็ใบมะกรูดแล้วก็นี่คือนางเอกเราเนาะ
ครับ
สั่งมาจากใต้เลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องโลแพงเด้อ เผ็ดซีซ่าไม่ต้องใส่พริกอะไรเลยจ้ะ ก่อนอื่นเข้ามา จุดเตากันพี่น้อง
ครัวก็จะรกๆหน่อย
นี่จ้ะพี่น้อง
เพราะว่าพื้นที่มันไม่ ไม่ได้เนาะ
พื้นพื้นที่ก็
พื้นที่มันแคบเนาะนะครับผม
แมน อ่ะอย่าใส่เยอะเนาะพี่น้อง แล้วก็ ผัดพริกแกงลงไปเผ็ดนะเนี่ย ใส่ไฟอ่อนๆนะพี่น้องเนาะ อ่อนๆเลยนะ คืออ่อนๆเลยคือ เนื้อหมูเฮาสิแบบว่ามันมันสุกแล้วจ้ะพี่น้อง พูดอ่ะ <coughs> เพิ่งจะผัด เพิ่งจะผัดนะพี่น้อง ผัด ผัดพริกแกงให้มันหอมก่อนนะพี่น้องนะ อันนี้คือคนอีสานทำนะไม่ใช่คนใต้นะ แต่แล้วก็ มี เอ่อพริกแกงแบบรสเด็ดอยู่แล้วเนาะ อืม และทีนี้เราก็ หยอดเลาะหยอดน้ำลงไปนิดนึง เพื่อว่าบ่ให้มันใหม่คักแน่เนาะ พี่น้อง ไอ้ ซีด แม่ข่าก็ได้นะพี่น้อง สุกแล้วนะคะสุกแล้วก็ร่วนแล้ว ใส่ลงไปค่ะพี่น้อง บริษัทบริยังดอก
อืม เป็นตอนโคโลเลย
แมน ก็เร่งไฟขึ้นขึ้นหน่อยแจ้งนิดนึง
ชิ้นใหญ่ๆเลย
นั่นเห็นบอแซ่บบ่บัดนี้
<laughs>
เพื่อนบ้านยังจามเลยพี่น้อง อันนี้ใส่นิดนึงเจ๊ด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 เนาะพี่น้องเนาะให้มันหอมให้มันถือกันไฟเนี่ยจักหน่อย นี่จ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปจ้ะพี่น้อง เสร็จสับลงหน่อย
ไม่ใส่น้ำหน่อย น้ำ
ใส่น้ำก่อน
ใส่น้ำเลยใส่น้ำลงไปไหม ใช่ครับ อืม
อืม ผงนัวใส่ลงไป
ปรุง ปรุงรสเลยเหรอ
ใช่
อืม แซ่บแน่นอน
คือเราไม่ต้องไปใส่อะไรมากนะเพราะว่า
พริกแกง
พริกแกงเราแบบ
สำ
เขาเรียกว่าอะไร
<coughs> สำเร็จสับเสร็จเรียบร้อย
แมน มันนัวมาแล้วจ้ะพี่น้อง
อันนี้คืออะไรครับ
กะปิ
อืม
ใส่เข้าไปเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ผงนัวใส่ ไม่ต้องใส่แบบเยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวมัน
เค็ม
จะเค็มเพราะว่าในกะปิมันก็จะมี
อืม
เอ่อในพริกแกงก็จะมีกะปิอะไรนัวอยู่แล้วจ้ะพี่น้องนัวแล้วพี่น้อง
อืม
นัวแล้วพี่น้อง พัด
คนแล้วก็
พี่น้อง
ปิดฝาไว้ก่อนใช่ไหมครับ
แมนจ้ะพี่น้อง
วันนี้แขกรับเชิญมาไหมครับวันนี้
วันนี้ไม่รู้เหมือนกันค่ะก็ต้องรอดูนะคะ เขาอาจจะตามกลิ่นมาตามกลิ่นจามเท่านี้แหละพี่น้อง พัด เผ็ดซีดซาดนั่นเนี่ย เผ็ดแบบว่าเผ็ดใต้นี่คือเผ็ดแรงนะจ๊ะ
หมูหมูเราก็ตุ๋นไว้จนเปื่อยแล้วเนาะ
ตุ๋นสุกแล้วค่ะคือมันสุก
สุกแล้ว อืมแล้วก็มาผัด
ไม่ต้องเป็นห่วงว่ามันไม่สุกนะ
แล้วก็มาผัดพริกแกงใต้อีกทีนึง
แมนเคล็ดลับก็คือตุ๋นจนสุกเลยจ้ะพี่น้อง
อืม
จนแบบล้วน คือละลายในปากแล้วกระดูกมันน่ะหลุดดูดิ
อืม
หลุดออกจาก
สุดเลย
กระดูกเลยจ้ะพี่น้อง อ่าแล้วก็เราใส่น้ำตาลลงไปเนาะ ใส่นิดนึง นี่ มันต้องใส่นะคะ นี่
อือหือน่ากินมากเลย
ตุนเข้าไปพี่น้อง อุ้ยคุณอะ เหมือน พะโล้เนาะ
อืม สุดยอดเลย อืม
อืมแม่เบิ่งอีกที่นะจ๊ะพี่น้อง
โอเคได้ปิดฝาไว้ก่อนนะครับ
<laughs> แม่ยังไม่โรยผักกับข้าวจะถ่าย
คากิตุ๋นพริกแกงใต้ก็สับเสร็จเรียบร้อย เอา แล้วก็โรยผักหน่อยนะครับผม หอมผักชี โรยหน้าหน่อยเนาะสับเสร็จเรียบร้อยมาได้ครับผมมากินข้าวกับจานสุกครับผม อืมเป็นไงครับสีสันน่ากินบ่พี่น้อง
ใส่ลงไปพี่น้อง
สุดยอดเลย อืม
เนาะ อ่ะจัดไป
คากิหมู ตุ๋นพริกแกงใต้เนาะ แซ่บๆนำกันครับผม
แอมด้วย
มีแตงด้วย โอเคครับมากินข้าวกับจารย์สุขครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้เนาะมากินข้าวเมนูมื้อเย็นกับจารย์สุขนะครับผมคากิหมูตุ๋นพริกแกงใต้นะครับผมโอ้โหดูเนี่ยอย่างเฮ้ย อืมละลายเลย
อันนี้คือ ขามันเนาะ
ขา
ขาคากิ
โอ้
คือเราต้มแบบว่ามันจนแบบลุ่ยเนาะ
ต้มแบบเปื่อยๆ
เหมือนคล้ายๆว่า ข้าวขาหมูอ่ะเออประมาณนั้นแหละอารมณ์นั้นเลย
กินกับข้าวเหนียวก็ได้นะครับข้าวสวยก็ได้เนาะแล้วแต่ใครถนัดนะครับผมแต่จารย์สุข วันนี้ถนัดข้าวเหนียวนะครับ
อันนี้จะเผ็ด
อืม
เป็นยังไงบ้าง
สุดยอดนะ
อืม
ข้อเป็นข้อเลยพี่น้อง
อันนี้คอใหญ่ด้วยพี่น้อง
อืม
เห็นบ่
เปื่อยนุ่มละลายดีมากเลย อืม
แองกับแตงเนาะ
สุดยอดเนาะ สูตรนี้ลองทำดูได้ครับผม ครับ อืม คือเราตุ๋น เปื่อยอยู่แล้ว อืม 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 ตำ ตำน้ำแซ่บ อืม ชุดใหญ่เลย อืม อืม
น่ากินมาก
สุดยอดเลย อันนี้ตุ้ย นี่ส่วนขา สองครั้ง อืม ละลายในปากเนาะ ขออนุญาตใช้มือนะครับผมมันมันต้องแซ่บเนาะ อืม
อื้อหือ
รสชาติเผ็ด จี๊ดจ๊าด อืม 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 สุดยอดเลยครับผม อืม อืม รสนี้อืม ละลายหรอ อืม
ละลายออกจากปากเอ้ยเขาเรียกว่ากระดูกเนาะ
อืม เปื่อยดีมากเลย อืม
ช็อตเด็ด พี่น้อง
อืม อืม
อืม น้ำลายแตก
อืม โอเคครับผม จารย์สุขก็จะขอฝากเพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้อาจารย์สุขด้วยครับผมคลิปนี้อาจารย์สุขต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ